สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่ GTASAN เซิร์ฟคาเรโลเปเป็นระบบ mod ดี เอ็ม ครับ ซึ่งนำชุดแฟชั่น skin กระเป๋ามากมายและงานใหม่เข้ามาสู่งานครับ เซิร์ฟนี้สามารถมองเห็น skin ผู้เล่นอื่นๆได้ สามารถซื้อ skin ที่ร้านค้าของในเซิร์ฟได้ครับผม เดี๋ยวผมใส่ skin ให้ดูครับ เป็นตัวอย่าง skin ที่ผมซื้อมาครับ นี่ก็เป็นชุดที่สงกรานต์ที่เขาแจกนะครับ ถ้าใครไม่ได้ก็ขอโทษนะครับ นี่ก็เป็นชุดแก๊งครับ ชุดแก๊งสีดำครับ นี่ก็เป็นชุดที่ธรรมดาครับที่เราที่ผมซื้อมาครับผมแล้วผมจะพาไปที่ร้านเสื้อผ้าที่ผมมาซื้อนะครับ เข้าไปครับเราก็ไปตรงที่ หุ่น เอ็น พี ซี ครับเราก็กดเข้าไปครับ แล้วตรงที่ skin mod นะครับ มันจะมีให้เราเลือกเลือกซื้อหลายอย่างครับผม แล้วแต่เราจะจะ skin ไหนครับ เราสามารถเห็นกันได้นะครับใส่ผู้เล่นอื่นเขาก็จะเห็นเราเราก็เห็นผู้เล่นอื่นนะครับ ที่ใส่กันมาครับ